กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ TimeLine นะครับ Coff Tv ผมภูสิต เพ็ญศิริครับวันนี้คุยกับคุณป้อคุณป้อให้เคล็ดลับเมื่อช่วงที่แล้วนะครับบอกว่าจะเรียนจีนในระยะสั้นนะให้ได้ประสบความสำเร็จจากหัวใจของเขานะสูตรของคุณป้อนะฮะอันนี้อันนี้ต้องย้ำนะท่านผู้ชมนะสูตรคุณป้อนะฮะ
ส่วนตัว
เริ่มต้นมีแฟนซะนะฮะแฟนนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคนจีนนะฮะแฟนของคนที่มีเป้าหมายเดียวกันคือร่วมกันไปเรียนภาษาจีนนะเพราะงั้นภาษาอังกฤษก็จะไม่ได้ใช้ต้องภาษาประเทศก็ไม่ได้ใช้ก็ต้องค่อยๆอย่างนี้เขาเรียกว่าช่วยกันเรียน
ถูกต้องครับ
อ่า
เราฝึกปรือด้วยกัน
ด้วยกัน
ตลอดเวลา
ภาษานี้ก็ใช้สำเนียงเดียวกันเลย
ไปเร็วปื้ดเลย
นะเวลาเราไปเที่ยวอะไรมันก็มีแรงจูงใจเนาะ
ถูกต้องครับ
ขึ้นรถไฟฟ้าก็ไปผิดถูกด้วยกันก็สามารถที่จะ
ไปยืนดูป้ายไปถามคนที่สถานี
อืม
ใช้ภาษาจีนสื่อสารตลอดเวลา คำพูดเดิมๆประโยคเดิมๆพูดสิบครั้งก็เก่งขึ้น พูดร้อยครั้งยิ่งเป๊ะขึ้น
สำเนียงก็จะตรงกับของเจ้าของเดิมมากขึ้นอันนี้สูตรที่หนึ่งมีสูตร
ใช่ครับ
สูตรไหนไหม
สูตรอื่น เมื่อกี้สูตรแรกคือมีแฟน
มีแฟนมีกิ๊ก
สูตรที่สองต้องดื่มเป็น
อ๋อนะฮะอันนี้ลงลึกแล้วครับ <laughs> ต้อง
ต้องดื่มเป็น
ดื่มเป็นมันเกี่ยวยังไงสมองมันเปิดนะฮะหลังจากเรียนแล้วเข้าสมอง
แบบนี้นะครับ ในคลาสเรียนที่เราไปเรียนกันเนี่ย ผมบอกไว้ว่าสมมติสมมติว่าครึ่งหนึ่งเป็นนักศึกษาเกาหลี
อืม
อีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งของครึ่งหนึ่งเป็นญี่ปุ่น
ครับ
ส่วนที่เหลือเป็นยุโรปอเมริกาเป็นเวียดนาม
อืม
เป็นอินโดคือนานาชาติอยู่ในห้องเรียน
ครับ ครับ
เราเรียนหนังสือเรียนภาษาจีน เรียนเสร็จแล้วตอนเย็น
ครับ
ทำอะไรครับ
อ๋อไปรับทานอาหารไงเออไปหาอะไรกินกันไง
ปาร์ตี้ไงครับ เราเลิกเรียน <laughs> เราพูดภาษาจีนคลาสแรกยังพูดกันไม่ได้เลยแต่ว่าชวนกันกินเหล้าได้
เออ ครับ
<laughs> ชวนกันดื่มได้
อ๋อ ได้เลยใช่ไหม
ปาร์ตี้เฮฮา
นี่เขาเรียกภาษาร่างกายกันดิฮะ body language
<laughs>
มาถึงก็ยกแก้วไปสักพักสักพัก
ใช่ครับแต่ว่าพูดกันแบบเนี้ยครับ เราก็เอาคำศัพท์ที่เรียนในห้อง ไปปาร์ตี้กันในกลุ่ม
มา คุยกัน อ๋ออย่างเหล้าก็เราก็เรียกอ่ะจิวจิวกันไว้ก่อนอ่ะพี่จิวกันไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็จิวสิบเที่ยวจิวยี่สิบเที่ยวจิวก็ถูกต้องเอง
จิว ผีจิว ครับชัดเจน
<laughs> นะฮะมาจากระบบสมองที่จะถูกซึมซับนี่วิธีแบบแบบคนที่ไปเผชิญนะฮะไม่ใช่แบบหลักการวิชาการ theory ทฤษฎีนะเอาเนี่ยหลักของชีวิตเลยการดูหนังจีนบ่อยๆมีผล
ไปแรกๆนะครับ สำหรับเด็กที่ไม่เคยเรียนภาษาจีนมาก่อนนะครับ ส่วนใหญ่ไปแล้วเนี่ยติดภาษาอังกฤษก่อน
ใช่ครับ
ช่วงเดือนแรกเนี่ยครับ จะนึกอะไรเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วค่อย
ครับ แปล
ค่อยนึกออกมาเป็นภาษาจีน อยู่ไปอยู่มาได้สัก ผมบอกงี้ดีกว่า ภาษาจีนจะเข้าหัวคุณก็ต่อเมื่อคุณเริ่มฝันเป็นภาษาจีน
อ๋อสูตรเดียวกันเนาะทุกภาษาในโลกถ้าฝันเป็นภาษาจีนได้เนี่ยนะฮะก็พูดจีนได้
<laughs> แสดงว่าไปแล้วลืมแล้วภาษาอังกฤษก็จะหายไปจาก
ไปแล้ว ภาษาอังกฤษก็จะหายไปภาษาไทยอะไรก็จะเริ่มหายไปเราก็จะซึมภาษาจีนเข้ามานะนี่สามสูตรนะฮะของการเริ่มเรียนภาษาจีนแต่มันก็ยังมีคำถามนะคุณป้อผมเจอผู้ปกครองหลายคนนักธุรกิจหลายคนที่มีลูกมีหลานเขาบอกว่าไปเรียนจีนเนี่ยอยากเรียนนะแต่อยากไปเรียนเมืองไหนดี
หายไปเลย ใช่ครับ
จะต้องส่งลูกไปปักกิ่งไหมหรือจะต้องส่งลูกไปกวางเจาไหมหรือบางคนบอกส่งลูกไปฉงชิ่งไหมเสฉวนไหมอะไรเงี้ยหลังจากบางคนไปดูสามก๊กก็บอกอ้าวส่งลูกไปเสฉวนบางคนไปดูไปกายกรรมก็บอกส่งลูกไปกวางเจาเขาบอกมันมีหลักอะไรในการที่จะเลือกส่งลูกไปเมืองไหนแล้วมันจะได้อะไรกลับมาบ้าง
แบบนี้เลยครับ ก่อนอื่นผมอยากแนะนำเลยว่าก่อนที่ผมจะมาเปิดบริษัทแนะนำการศึกษาให้นักเรียนนะครับ
ครับ
ผมจบการศึกษามาจากที่นู่นกันทีมงานผมจบกันมาจากที่นู่นหมด แล้วเราก็คิดกันมาว่าถ้าเราอยากมาทำงานแบบนี้ให้เข้าถึงจิตใจนักเรียนที่กำลังจะไปเรียน
ครับ ครับ
เราควรจะต้องตอบคำถามและแนะนำในสิ่งที่เราเห็นจริงๆให้นักเรียนได้เพราะฉะนั้นผมถึงเริ่มผมกล้าบอกเลยว่าผมน่าจะเป็นคนเดียวเลยมั้งที่ก่อนเปิดบริษัทบินไปทุกเมืองทุกอยู่ที่ผมจะมาแนะนำเพื่อที่จะไปดูสภาพแวดล้อมภายใน
ครับ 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 ไปดูอะไรมั้งมีอะไรมั้งสภาพแวดล้อม
ห้องเรียน หอพักครับ
อ๋อหอพัก
รูปแบบมหาลัยเป็นยังไง
รูปแบบมหาลัย
ไปเยี่ยมคารวะอาจารย์
อ๋อเกี่ยวด้วยเราซื้อนี่แหละสำคัญ
เกี่ยวด้วยครับต้องไปเจอครับบอกว่าแนะนำเลยครับแล้วเราจะทำเอเจนซี่
อ๋อ
ขอแนะนำตัวหน่อย
ทำไมเราต้องรู้เขาใช่ไหมว่าของเขามีจุดเด่นอะไร
ใช่ครับเราจะรู้พอเรารู้สิ่งเหล่านี้มาเป็นองค์ประกอบผมถ่ายวิดีโอกลับมาถ่ายรูปภาพกลับมา
เออ ครับ อืม
การที่เราจะแนะนำนักเรียนแต่ละคน
ครับ
เราจะรู้ว่านักเรียนอยากเรียนอยากเรียน เอ็ม บี เอ
ครับ
อยากเรียนปริญญาตรีสาขาอะไร
ครับ
เราจะได้รู้ว่าที่ไหนมีจุดเด่น
ครับ อ่า
มหาลัยไหนเด่น มหาลัยไหนค่าครองชีพถูก มหาลัยไหนโดดเด่นทางด้านอะไรเราแนะนำได้หมด
การอะไรนั้นมุมมองของการเจริญเติบโตของแต่ละเมืองจะไปในทิศทางอะไรเพราะฉะนั้นคนที่ไปเรียนแล้วจะได้อะไรที่นอกเหนือจากตำรานอกนอกเหนือจากวุฒิการศึกษานะสิ่งที่ได้มาผมจะใช้คำกับคุณป้อง่ายๆนะฮะท่านผู้ชมว่าของแถมแต่จริงๆมันอาจจะเป็นโอกาสทางธุรกิจก็ได้ไอ้ของแถมนี่แหละนะมันอาจจะสร้างชีวิตให้ร่ำรวยก็ได้แต่เราก็เตียวว่าถือว่าเป็นของแถมเนาะเพราะเป้าหมายเราไปเรียนคืออาวุธการศึกษาเอาภาษา
ใช่ครับ ใช่ครับเอาภาษา
อันนี้ภาษาแตกต่างกันยังไงถ้าผมอยากจะไปทางจีนเนี่ยนะได้อะไรนอกจากภาษา
ภาษาที่ชัดที่สุด
อืม
ก็ต้องเป็นภาษาเมืองหลวง
ครับ
แบบประเทศไทยเลยครับ
อืม
ภาษากลางที่เราใช้พูดกันก็คือพูดภาษาถ้าเรามาเรียนภาษาไทยเรียนที่กรุงเทพ
ครับ
ยังไงก็ชัดที่สุด
อืม
เหมือนกันครับ ถ้าอยากได้ให้ลูกท่านพูดภาษาจีนกลางที่ชัดที่สุดก็ไปเรียนที่ปักกิ่ง
ครับผมอ๋อ
เป็นเมืองหลวง
แปลว่าสำเนียงนะฮะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเราเรียนภาษาปักกิ่งจะดีกว่ากวางเจาดีกว่าคุนหมิงไม่ใช่แต่สำเนียงที่เป็นภาษากลางหรือแมนดารินจีนกลางแท้ๆเนี่ยถ้าไปปักกิ่งชัดเจนนะครับของแถมของปักกิ่ง
แท้ๆ ปักกิ่งเนี่ยครับ การใช้ชีวิตอยู่ที่ปักกิ่งเป็นเมืองหนาว ทางขวามือของปักกิ่งจะมีเมืองเทียนจินทางขวามือของเทียนจินจะเป็นเมืองเกาหลี
ครับ อื
จะเป็นประเทศเกาหลีแล้วเพราะฉะนั้นผมหมายถึงว่าถ้าไปเรียนแถบเหนือ
ม นี่กำลังเชื่อมโยง ครับ
มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนเรียนร่วมชั้นจะเป็น เอ่อ นักเรียนจากประเทศเกาหลี
ทำไมคนเกาหลีถึงอยากเรียนภาษาจีน
คนเกาหลีนี่มีวัฒนธรรมการศึกษาที่ต่างกับประเทศไทย
ครับ
ปีหนึ่งเรียนเข้ามหาลัย ปีสองผู้ชายก็จะไปเป็นทหาร
อ๋อ
ปีสองหมื่นปีพักเบรกอะครับ
ครับผม
ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่ไม่ได้เป็นทหารจะส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ
อ๋อ
จีนเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักที่เขาส่งไปเรียนใช่ครับแล้วเขาก็มาเรียนจีนไม่แคร์ว่าจะเรียนปีสองปีสามปีเรียนที่จีนเสร็จแล้วหรือเรียนที่อเมริกาอังกฤษออสเตรเลียเสร็จจบแล้วก็กลับไปเรียนปีสามต่อที่ประเทศเกาหลีต่อ
อยู่แล้วที่เขาจะต้องส่งอยู่แล้ว อ๋ออันนั้นเป็นโครงสร้างของประเทศเขาที่วางกันเป็นแบบฉบับเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะเจอเกาหลีจึงสูงเพราะฉะนั้นการเจอเพื่อนเกาหลีนะครับสามารถที่จะจะเชื่อมต่อไปทางธุรกิจการค้าในประเทศนั้นๆได้อีกเยอะแยะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ จานครับผมถามนิดนึงจานว่าสาวๆเกาหลีสวยไหมครับ
อืม โอ้โหนะครับศัลยกรรมสวยที่สุดแล้วครับในโลกนะครับนะออกมาเป็นบล็อกเกาหลีนะฮะเมืองไทยตอนนี้เราเป็นเกาหลีครึ่งประเทศแล้วนะครับนะฮะเพราะเรามาทั้งบล็อกเลยถือว่าสุดยอดแล้วฮะสวยมาก
เพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนไทยที่ไปอยู่แถบเหนือของประเทศจีนนะครับจะเป็นเทียนจีนเป็นปักกิ่งเป็นต้าเหลียนเป็นชิงเต่าเขาก็เพลิดเพลินกับการได้มีเพื่อนเกาหลี
ที่สวยๆอ๋อ
สวยหล่อ สวยหล่อ
หล่อหล่อนี่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะฮะนะผมต้องคัดค้านไว้ก่อนนะฮะชายไทยเราหล่อที่สุดในโลกนะ
แต่
นะไปชายเกาหลีนะ
พอไปมีเพื่อนเกาหลีแล้วเนี่ยมันทำให้ นักเรียนไทยเนี่ยมีโอกาสได้ไปเที่ยวเกาหลีด้วยแบบว่าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเราไม่ต้องจองโรงแรมเราไปเที่ยวแบบ
ใช่ ครับ ครับ
backpack ไปหาเพื่อนไปเยี่ยมเพื่อนตามบ้าน
อ่า
เพื่อนก็มีความสุขได้ต้อนรับ
อืม
เพื่อนจากเมืองไทย
อืม
เพื่อนจากเมืองไทยกลับมาประเทศไทยเพื่อนเกาหลีมาเที่ยวก็ต้อนรับ
อ่ามัน เป็นการ
make friend
เชื่อมโยงความสัมพันธ์กันได้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่เฉพาะปักกิ่งเทียนจินจีนเหนือของแถมก็คือเพื่อนต่างประเทศอย่างน้อยก็ประเทศที่กำลังดังที่สุดในประเทศไทยแล้วครับตอนนี้ favor กันมากที่สุดคือเกาหลีเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ backpack สร้างความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันระหว่างสองประเทศก็จะเกิดขึ้นโอกาสการค้าเศรษฐกิจการลงทุนหรืออะไรต่างๆค่อยตามมาทีหลังแต่อย่างน้อยท่านได้เพื่อนชาวต่างชาติแน่นอนนะครับช่วงหน้าเรายังไล่จีนลงมาลำดับล่างๆอีกนะครับแต่ว่าเราจะไปคุยกันในเรื่องพวกนั้นต้องชมสิ่งดีๆจากทางรายการก่อนครับ